สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คำรณสวัสดีวันนี้อยู่ที่ไหนไพ
เยาวราชค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเดินเที่ยวเยาวราชการหาของกินแล้วก็ถ่ายคลิปเก็บบรรยากาศมาให้ เพื่อนๆทุกท่านนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันตอนนี้ก็ นั่งแท็กซี่มาถึงแล้ว กำลังวุ่นวายเลยตอนนี้เดี๋ยวดูบรรยากาศด้าน
เขาถ่ายคลิปกัน
คนเยอะครับร้านลานตาทุเรียนเยาวราช หูฉลามถ่ายรูปก่อนละกัน
แล้วเรามาจาก
อาหารทะเล เยาวราช
ไหมคะ
อันนี้เหมือนจะเป็นของกิน แบบนั่งกิน
ชีสอะ
ไม่ไหววะ
กินไหมคะ นะคะ
อะไรนะ
ลูกตัวอยากกิน
ร้านไส้กรอกน่ากินครับ มาเที่ยวเยาวราชคิดว่าห้องน้ำจะหายากก็ไม่ยากนะครับ ก็มันมีห้างอยู่ระหว่างที่เราเดินมาแล้วก็ขึ้นบันได เลื่อนมา ก็จะเจอห้องน้ำนะครับห้องน้ำอยู่ในห้างเลย นี่นะครับห้องน้ำอยู่ตรงทางม้าลายแล้วก็เข้าไปข้างในมันจะเป็นห้าง นั่งรอไส้กรอกอีสาน จากที่มาคนแรกตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วครับนี่ รออยู่50ก็ได้
50ถุงละ50เหรอ
ฝั่งตรงข้ามกันละซอยนี้คนเยอะมาก แบบ หาของกินแบบที่นั่งทานนะครับที่เราเดินไปเมื่อสักครู่เนี้ย ตอนนี้เราข้ามมาเดินอีกฝั่งหนึ่ง เราแวะกินเย็นตาโฟก่อนเย็นตาโฟเยาวราชเพราะว่าอยากได้ที่นั่ง นั่งพักก่อนเพราะตอนนี้คนเยอะมาก นี่ หาอะไรกินด้วยแล้วค่อยเดินต่อเพราะว่าอยากนั่งร้านที่มันไม่มีคน
50 บาทได้เยอะนะคะ
ชิม ให้เพื่อนๆดูดิ
ลูกละบาทเหรอลูกละ2 บาท
เยอะอยู่เยอะอยู่เอามา100 นึงกินไม่หมดหรอก
100กินไม่หมดนะ
ดูคนฝั่งโน้นครับ
ไม่ได้ค่ะมันร้อน
เพื่อนๆดูคนฝั่งโน้น เยอะจัดซอยโน้นอ่ะ
อุ๊ย
บะหมี่เย็นตาโฟเยาวราช น่าจะ60 บาทเองนะ นี่เส้นใหญ่เย็นตาโฟของคุณอภัยโอ้น่ากิน นี่ดูเส้น เหนียวนุ่มเลยโอเคเดี๋ยวขอทานอาหารก่อนครับ นี่ อร่อยไหมอร่อยกว่าบ้านเราปะ อ่ะอร่อยปะ
เขาหลอกบ้างนะลูก
ตอนนี้คุณอภัยอยากกินขนมปังปิ้งเจ้าเด็ดเยาวราช เอาอะไรอ่ะ
เอาอะไรบ้างคะ
ได้แล้ว ดูไส้ดิ
เราจะทำร่วงไหม ไม่มีกระดาษทิชชู่หรอ
ไหนดูแกะดูดิ
กระดาษทิชชู่ไม่มี กินเลยไหม
ไป วันนี้ขอลองหูฉลามน้ำแดงหน่อย ชุดเล็กสุด300 บาท ไม่ได้อยู่ในภัตตาคารนะครับแบบเป็นข้างทางที่เขาเดินซื้ออาหารกันเป็นร้านแบบ นี้เลยแต่คนก็เยอะอยู่นู่น ครั้งแรกในชีวิตมาลองกันครับ มาดูครับหน้าตา หอมมากๆกินคล้ายๆรสชาติกระเพาะปลาแล้วหอมๆครับ เป็นยังไงพายมันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
แปลก อันนี้อะไรอ่ะหนึบ
หอมมากๆหอมกรอบๆคล้ายๆเห็ด
อันนี้อะไรอ่ะหนึบ
อร่อยครับโดยรวม
นี่ค่ะ
กินขนมปังปิ้งหรือขนมปังย่างที่ซื้อมาก่อนหน้านี้นะครับ อร่อยมาก กรอบหอม หวานกำลังดี อร่อย
เราต้องกัดอันนี้ไหม
อันนี้แหละกันเลย
หรืออันนี้ไหม
ถ่ายคลิปอยู่
หรือว่าจะกัดอันนี้ให้
อ่ะของคุณอภัยหน้าสังขยา โอ้ไส้ทะลักเลยอ่ะ เป็นไง ยอด คุณอภัย
กินเชอรี่ค่ะ
เชอรี่
ลองกงกว่าอีไป
ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มนะครับ คนไม่น้อยลงเลยเหมือนจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพื่อนเดินเยอะมาก ตอนนี้เราใกล้จะกลับแล้วเพราะว่าเดินมานานแล้วตั้งแต่
น้ำอะไรคะ
ครึ่งชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้ก็กลับมาที่ห้องพักแล้วคุณอภัยหิวอีกแล้วกินขนมปังปิ้งกับลูกอะไรนะที่ซื้อมา
ฮอลลี่ค่ะ
อันนี้มาจากอะไรอเมริกาเหรอ
ฮอลลี่ อเมริกา
แต่รสชาติอร่อยนะไม่ขมไม่เปรี้ยวหวานอร่อยหอมเลย
หวาน
โลละ700แต่ก็ถือว่าแพงอยู่นะ เราซื้อมาครึ่งโล ก็ตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะครับนี้เราก็นอนที่ โรงแรม บางกอกซิตี้สวีทโรงแรมประจำของเราตอนคุณอภัยมาธุระที่โรงพยาบาลนะครับ ก็จองผ่านแอป ได้ในราคา700เศษๆนะครับ แล้วก็ นอนได้2คนมีที่จอดรถแล้วก็พร้อมอาหารเช้าก็ถือว่าคุ้มนะสำหรับ2คนในโรงแรมในกรุงเทพก็ โรงแรมก็ค่อนข้าง เขาเรียกอะไรนะ ก็ประมาณกลางๆไม่เก่าไม่ใหม่ซะทีเดียวอยู่ได้กับราคานี้ อยู่ถนน เพชรบุรีซอย1แล้วเราก็ไปเที่ยวเยาวราชกันมา ซึ่ง ค่าใช้จ่ายวันนี้ประมาณเท่าไหร่เยาวราช
รวมค่าแท็กซี่หมดประมาณ 900อ่ะ
ก็ประมาณ พันกว่าบาท
พันอาตี 1,000
พันกว่าบาทก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
รวมแท็กซี่
ก็เมื่อกี้ลองกดเครื่องคิดเลขแล้วนะครับหมดค่าใช้จ่ายไปกลมๆประมาณ 1,200 บาทรวมค่าแท็กซี่ไปกลับแล้วก็ทานอาหารนิดหน่อย มีของกินนิดหน่อยนะครับส่วนมากจะไปเดินเล่นมากกว่าแล้วก็ไปถ่ายคลิปเก็บบรรยากาศ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตก็ถือว่าไม่แพงนะ เพราะเรากินน้อยด้วยแล้วก็ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรเยอะอิ่ม
แล้วให้กินน้อย ไม่มีที่นั่งให้กิน
ใช่คนมันเยอะอาภัยกล้องหน่อย คนมันเยอะมากแล้วเดินจริงๆเราก็เดินไม่ครบหรอกแต่ไม่ไหวแล้วคนมันเยอะแล้วแบบ
คนมันเยอะ ไม่ไหวค่ะ
มันเดินลำบากแล้วอีกอย่างหนึ่งแบบเราก็กลัวแบบติดโรคอะไร แบบกลัวไม่ปลอดภัยด้วยมันค่ำแล้วเราก็เลยขอตัวกลับเรากลับมาประมาณ
เรากลัวเราติดโควิดหรือเปล่า
2 ทุ่มได้เนาะ เราก็ไปเดินประมาณชั่วโมงครึ่งก็แค่นี้ก็พอแล้วครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ
ไม่อร่อย
บรรยากาศที่ เราไปเที่ยวเยาวราชครั้งแรกในชีวิตนะครับก็ ใครที่ไม่เคยได้ไปก็ชมคลิปผมก็เหมือนได้ไปเองแต่ถ้าเกิดว่าผมถ่ายคลิปแบบมันสั่นมัน เขาเรียกอะไรนะไม่ค่อย smooth ก็ขออภัยด้วยเพราะไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นก็ถือมือถือเอาแล้วก็เดินไปเดินมาคนมันก็เยอะ
ไอ้คนเผาคนมันจะ
ก็ประมาณนี้ก็ถ่ายเป็น ความทรงจำให้ตัวเองแล้วก็เป็นไอเดียให้คนอื่นที่ไม่เคยมา เดี๋ยวตอนแก่เราไปไหนไม่ไหวเราก็มานั่งดูคลิปวิดีโอกันเนาะ ว่าเราเคยมาเที่ยว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ